เมื่อกี้ก็เริ่มแบบนี้
ความรักตอนนี้เป็นไงคะ
เอ
เอ
อนักข่าวมาแล้วอ่ะ
อมาถามเร็วแพรวา
ถามแล้ว
เอาหน่อยสิ
เอาแล้วนักข่าวจำแรงเอาแล้ว
เอามาช่วยถามแล้ว
เออ
ความรักตอนนี้เป็นไง
เออ
ก็โอเคครับก็โอเคทุกอย่างครับ happy นะ
stable ดี
ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเนาะ
เออ
ไปไหนมาไหนก็อะไรก็เปิดเผยตลอดอยู่แล้ว
เออ เออ
ไม่แล้วพอเราได้เปิดเราได้มัน
สบายใจบ้างไหม
สบายใจขึ้นไหมสำหรับเรื่องความรักของเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องของวัยแหละเรื่องของวัยอ่ะวัย30การมีแฟนปกติมากนะผมรู้สึก
อืม เออ เออ
คือจริงๆก็มีตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะหลายคนอ่ะ
ซึ่งเรา happy ดี
เหมือนไม่ปกติ
โอ้ยเศร้าเหรอเศร้าเหรอ
เนาะ เรา happy ดีใช่ไหม
ไม่ปกติ
นี่40 เนี่ย
คะ
อุ้ย
ผมสามารถเตะนักข่าวคนนี้ได้ไหมฮะ
40 มาค่ะ
อย่าทำอะไรนักข่าว
ผมสามารถเตะได้ไหม
มีปรึกษาคนนี้ได้นะเรื่องความรักอ่ะ
เออคนนี้
เออ
เขาพาไปมู
เราเอาจริงเรามูไหมความ
หนูก็ต้องไหว้เขานะเรื่องความรัก
รักความรักเราดีแบบมั่นคงขนาดเนี้ยเราไปไหว้ที่ไหนลองพูดหน่อยเผื่อไพวาได้ยิน
คือถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมนะ
เออ
อืม
ผมไม่ได้ไหว้ขออะไรนะเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆ
โอ๊ย
อย่างบางอย่างเนี่ยในชีวิตเราถ้าเราขอแล้วเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ
เออ
อ่า
ผมว่าเราต้อง
นะ
โอ้
ทำมากกว่าขอนะในส่วนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่อง
เออ
เออ
งานเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรัก
เออ
เออ
หรือว่าเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยเราต้องทำ
อืม
ทำมันถึงจะเกิด
ใช่ครับ
เออ
มันถึงจะสำเร็จนี่เหรอ
ฮะหมายความว่าอะไรอ่ะ
พอ
ทำแล้วมันจะสำเร็จ
เออ
สมมุติว่าถ้าเราอยากทำงานเราอยากได้งานเยอะแต่เรามัวแต่นั่งของานโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เออ
อ่า
ทำงานเราก็ไม่ได้
อ่า
หรือถ้าเราอยากได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวดี
เออ
แต่เราก็มัวแต่หันหลังให้แล้วเราพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อันนี้ในสิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใช้วิธีนี้มาตลอด
เออ
ถ้าเราจะรักใครเราก็ต้องทุ่มเทให้เขา
อ๋อ
เรื่องของความซื่อสัตย์สำคัญ
โอ
เอ้อ
ย ดี
เขาบอก
ดีมาก
ดี
ดีมาก
จังหวะ
จังหวะดี
บอกเลย
โดนเป้าเลยเหรอฮะ
เอ อแล้วโยนมาเองด้วยอ่ะ
โดนเลยเหรอ
อะไรอย่าง
เสียใจ
แล้วอย่างเราคือแบบอย่างความรักของเราอะไรเงี้ยลีเราให้ความรักยังไงความรักในมุมมองของเรานอกจากความซื่อสัตย์
คือผมว่าความสม่ำเสมอและความเรียบง่าย
อืม
อืม
ซึ่งผมว่าทุกคนก็อยากได้ความเรียบง่ายอยู่แล้ว
อืม
คือมันก็จะมีคนที่อยากได้ความหวือหวาบ้างแต่ว่า เราก็ไม่ได้สามารถจะหวือหวาได้ตลอด เราก็ต้องมีช่วงเวลาที่มันเรียบง่ายแล้วมันก็มั่นคงผมว่ามันเป็นอะไรที่
อืม อืม
เราไม่ได้ฝืนครับ
เออแล้วตัวลีเองหวานไหมเราคนโรแมนติกไหมฮะกับแฟนเรา
ผมว่าผมก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะ
เออ
ถ้ามอง standard กับตัวเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวที่ผมเห็น ก็ไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่นะก็จะ
เออ
เออ
ประมาณนี้
มีมุมมุ้งมิงไหมฮะ
มุงมิงก็มีบ้างฮะผมก็มุงมิงตั้งแต่กับแฟนกับแม่ผมก็มุงมิงหมดแล้ว
อ้อน
อ่า
ๆเอออาทิเช่น
คำเรียกแทนแฟนว่า
อ่า ผมไม่ได้ขยี้
เอาผมเรียกชื่อ
ชื่ออะไรฮะ
อีกนิดจะหลุดแล้วลีไม่งั้นพี่จะถามคำถามต่อ
ใกล้ละใกล้ละ
เก่งมากเก่งมาก
ไปแล้วนะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
เก่งมาก
โชคดีที่ไหว้พระมาแล้วผมรู้สึกสติอยู่กับ
เอ
อ๋
เนื้อกับตัว
อ
อ
หลายคน
แล้วเรามุ้งมิ้งกับแฟนเราทำยังไงอ่ะ
ก็จริงๆก็ชวนกินข้าวหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อ้อนกินข้าวอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละฮะ
เอออ้อนๆ เออ เออ
เพราะหลายคนก็มาถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นหน้าเต็ม
ดี
เออ
ๆเพราะว่าเงา
มาแต่เสี้ยวมา
เมื่อไหร่จะเปิด
แดด
แต่หลัง
วาร์ป
เพราะว่าเงาแดดมันเยอะไป
มาแต่ เออมาแต่แดด
เออ
ผมว่า
มาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> หาอะไร
ผมว่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เห็นมองมอง
ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นอะไรอย่างงี้ผมว่าถ้าคนได้ถ้าเราใช้ชีวิตกันปกติเดินห้างเดินอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่
เออ ก็จะได้เจอ
เออ
แล้วผมก็ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าในพื้นที่โซเชียลอะไรเงี้ยในพื้นที่
อืม
media อะไรเงี้ยของผมยอมรับว่าผมเป็นคนสาธารณะ
อืม
แต่ว่ากับคนอื่นๆไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับใครก็แล้วแต่ที่ผมจะลงรูปอะไรผมก็ถามก่อนว่าเฮ้ยแท็กได้ไหมเปิดหน้าได้ไหมเพราะว่าเราต้องยอมรับว่า
อ๋อ
ในปัจจุบันเรารักษาโลกและพื้นที่ส่วนตัวของเราค่อนข้างเยอะ
อืม
ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะรักษาเยอะนะ
หรือว่าลีกลัวเขาจะมาต้องมาเจอ
อืมความ privacy
โดนเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปหรือว่าดราม่าใดๆต่าง
อันนี้มันก็เป็นการ protect เขาด้วย
เออ
ก็ยอมรับก็มี
มี
protect เขา protect เพื่อนก็ protect หมดนะอันนี้พูดจริงๆ
จริงๆมีเคยถามเขาไหมว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งต้องลงเนี่ยเขาโอเคไหมหรือว่าตัวเขาเองแบบขอไม่เปิดดีกว่า ฝ่ายเขาอะ
ตอนนี้เราก็คุยกันอยู่ตลอดนะฮะว่ามันให้มันเป็นไปเรื่อยๆดีกว่า
อืม
ๆเออ
เออ
ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นดีกว่า
อ๋อ
กี่ปีแล้วฮะ
ปีกว่าจะสองแล้วครับ
โอ้
เราคุยเรื่องงานกันไหม
เขาเลิกงานไปแล้ว
ไม่เรื่องงานไปแล้วไงไม่
อ๋อ
เออ
แต่ step ต่อไปอยากรู้ไง ผู้หญิงที่จะเอามาชนะใจผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยโลกส่วนตัวสูงอ่ะเขาทำยังไง
เออ
คือผมว่าอันเนี้ยสิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องของ
เพราะว่า
ด้วยคนแต่ละคนมันมีความไม่เหมือนกันเนาะ
เออ เออ
ของผมก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงก็ยอมรับ
เออ
ว่าก่อนหน้าเข้ามาทำงานก็ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งกับใครเลยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
มัน แต่เวลาเราทำงานเราก็ต้องปรับตัวมันก็จะมีโหมดว่าโหมดเราอยู่กับตัวเองโหมดเราอยู่กับเพื่อนที่ทำงานโหมดนี้เราต้องเป็น
อืม
entertainer อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ซึ่งข้อดีคือเขาเป็นคนคล้ายๆผม
อืม อ๋อ
อืม
ผมว่ามันก็เลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันเยอะเลยอะไร
คนคล้ายๆกันจูนกันติด
แสดงว่า แสดงว่าเขาก็เป็นคน privacy สูงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืมอย่างเวลาไปข้างนอกคนมองเขามีแบบบ่นกับเราไหมว่าอาจจะแบบ
เขิน
อึดอัดจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาไปด้วยกันเพราะเราเปิดเผยอยู่แล้วคู่เรา
อันนี้เขาไม่เคยบ่นนะแต่ที่ผมเห็นคือมีคนมาขอถ่ายรูปผมเนี้ยเขาก็เป็นคนถ่ายให้อะ
เออ อ่าก็
เอาเหรอ
support
ก็ support เนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะอันนี้อีกอย่างหนึ่งคือความสำคัญคือการ support ซึ่งกันและกัน
เออ
ก็สำคัญมาก
มีขอถ่ายรูปคู่ไหมมีใครเจอเราแล้วขอถ่ายรูปคู่กันสองคนเลยไหม มีบางอย่าง
หมายถึงเขา
เออเรา
เขา
ด้วยเหรอ
กับแฟนอ่ะ
เออ น่าจะยัง
ก็ ยังนะฮะยังนะยัง
อืม อืมหรือว่ามีได้ไปหาอะไรเงี้ยง่ายเลย
ไอ้นี่ผมคิดอยู่ผมว่าไม่มี
ไม่มี
ผมว่าไม่มี
<laughs> เออแล้วแบ่งเวลายังไงดีเพราะว่าตัวต่างคนต่างฝ่ายเป็น
เออ
privacy ทั้งคู่ไงครับ การเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ย
จริงๆเราก็แบบติดต่อกันตลอดนะทำงานอะไรแล้วก็มีโทรคุยไลน์คุยอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม เออ
แต่ทุกวันนี้ทั้งคู่ก็เป็นความสบายใจซึ่งกันและกัน
ใช่เวลาเราทำงานเหนื่อยๆเงี้ยเราก็มีครอบครัวอยู่แล้วอย่างผมก็มีครอบครัวที่ให้คุยได้บ่นได้ว่า
อืม
แม่วันนี้เหนื่อยนะอะไรเงี้ยมันก็มีคนอีกคนนึงที่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าเราก็สามารถพูด
อืม
อ่
ได้
อืม
คือมันไม่ได้เป็นแค่แฟนอย่างเดียวมันเป็นเพื่อนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
า เออ
อืม
สบายใจ
สบายใจสำหรับผมสบายใจ
โชคดีอ่ะ โชคดีที่จะได้เจอคนดีๆ
มึงเหมือนไม่ได้ถามอ่ะเอออ่ะเราเรื่องงานเราบ้างค่ะพี่ลีอ่ะปีนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม ปีนี้ก็ มีเรื่องนี้นะฮะสมพรปากครับก็เห็นว่าเป็นอันดับหนึ่งของ
สบายใจ
2AD แล้วเป็นมาหลายวันแล้วด้วยยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมถ่ายอยู่ก็เป็นเรื่อง
อ๋อ
Lawless Lawyer ครับ
เออหลังๆก็งานนอกค่ายก็ติดต่อเรามาเยอะขึ้นเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไปหมดรับหมดหรือว่าเลือกรับ
ช่วงก่อนหน้านี้ก็ รับทั้งหมดฮะซึ่งการรับนี่มันมีผู้ใหญ่ที่คอยสกรีนให้ด้วยอยู่แล้วครับ
อืมเออก็เลือกตามความเหมาะสม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ต้องดูนิดนึงดูเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่าแบบอย่าง
เออเออ
Lawless Lawyer นี่ผมถ่ายคือมันค่อนข้างแอคชั่น
เออ
แล้วมันจะทำให้เวลาพักผ่อนน้อยผมกลัวงานมันไม่ดี
อ๋อ เออเอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ล
คีรับผม
ขอบคุณค่ะ
สรุปชื่ออะไรนะ
เห็นไหมล่ะ ไม่บอก
ไม่มีหลุดเลย
ไม่หลุดเลย
ไม่หลุดหลุดได้ยังไง
อ่ะพี่ถอยหลังนิดนึงลูก
ครับ